នេះរថភ្លើងល្បឿនលឿនយកមកដាក់ល្បឿនលឿននៅស្រុកខ្មែរយកពីជប៉ុនមក
កម្ពុជាសូមស្វាគមន៍រថភ្លើងល្បឿនលឿនជប៉ុនបានមកដល់កំពង់ផែក្រុងព្រះសីហនុ
ពេលយប់ដែលមានគ្រែគេងទៀតផងនាពេលឆាប់ៗខាងមុខ។ រថភ្លើងចំនួន11ទូប្រភេទ kiha183 DM
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง FlukeKee_TH ครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาอัปเดตข้อมูลแก้ไขเกี่ยวกับรถไฟkiha183ของกัมพูชาซึ่งจากคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้ที่แอดได้ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งแอดก็ได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคิฮะ
នុ ចេញពី រាជធានីភ្នំពេញ ទៅដល់ ព្រំប្រទល់ ខ្មែរថៃនាក្រុង ប៉ោយប៉ែត ខេត្តបន្ទាយមានជ័យ។
183 รถไฟของกัมพูชา
រថភ្លើង នេះនឹង បើកបរ ក្នុង ល្បឿន ចន្លោះពី 90ទៅ
สำหรับข้อมูลล่าสุดที่แอดได้นำมาอัปเดตก็เป็นข้อมูลทางการกัมพูชาหลายๆสำนักข่าวรวมไปถึงข้อมูลในสื่อโซเชียลมีเดียและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ FC ของแอดเองที่คอยส่ง
ដល់ កន្លែង ទៅហើយ ចាប់ដើម ដាក់ចុះហើយ។
ข้อมูลและแนะนำอัปเดตในคอมเมนต์แอดจึงขอแก้ไข
ទៅ ក្រុមហ៊ុន Royal Railway Cambodia បាន ផុស លើរថភ្លើង ផ្លូវការ របស់ខ្លួន
อัปเดตข้อมูลใหม่ เพื่อที่ไม่ให้คุณผู้ชมเข้าใจผิดและคลาด เคลื่อน
See You Soon Cambodia ដែល បានភ្ជាប់ ជាមួយ រូបភាព ប៉ុន្មាន សន្លឹក
ซึ่งจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องอย่างสมบูรณ์นั่นเองครับ
ដែលជា រថភ្លើង
kiha183ของกัมพูชาณตอนนี้ก็ได้มาถึงท่าเรือกัมพูชาไวกว่ากำหนดการพอสมควร ก็ทำเอาสื่อโซเชียลและเพจต่างๆรวมไปถึงประชาชนก็ตื่นเต้นกันพอสมควรเลยทีเดียวครับ เพราะเป็นครั้งแรกของชาวกัมพูชาที่จะได้นั่งรถไฟหรือที่เขมรเรียกว่ารถเพลิงของญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตถือว่ายกระดับตนเองการพัฒนาของประเทศให้มีระดับสำหรับประชาชนชาวกัมพูชาจะได้สะดวกสบายขึ้นในการคมนาคมทางรถไฟนั่นเองkiha183ตัวนี้สรุปแล้วก็เป็นตัวซีรีส์500หรือซีรีส์500ซึ่งได้เดินทางถึงประเทศกัมพูชาที่ท่าเรือกัมพูชาเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานั่นเอง น่าเสียดายนะครับที่ทางรฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยของไทยเรารีบขอkiha183ซีรีส์แรกไปก่อนเมื่อปี 2016 แต่ก็ถือได้ว่าประเทศไทยได้ของฟรีแถมคลาสสิกอีกด้วยนั่นเองครับและทั้งยังได้กลิ่นไอญี่ปุ่นกว่ารุ่นใหม่ๆแต่สำหรับกัมพูชาที่พวกเขาได้ซื้อรถไฟมือ2 kiha183ซีรีส์500ตัวนี้มานั้นซึ่งเป็นตัวที่เพิ่งปลดระวางจากญี่ปุ่นไม่นานเดิมญี่ปุ่นนั้นจะมีแผนบริจาคให้กับประเทศแอฟริกาแต่โครงการต้องถูกยกเลิกไปเพราะว่าทางประเทศแอฟริกานั้นไม่มีงบประมาณในการขนส่งไปประเทศของตนญี่ปุ่นเลยนำมาประกาศขายแทนนั่นเองครับ เมื่อทางกัมพูชาทราบข่าวว่าญี่ปุ่นได้ประกาศขายรถไฟคิฮะซีรีส์500นี้กัมพูชาก็เลยติดต่อขอซื้อจากประเทศญี่ปุ่นทันทีแต่แอดก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วแอดก็อยากให้ไทยได้ตัวนี้มาเพิ่มเหมือนกันเพราะวิ่งเร็วกว่าแล้วก็ใหม่กว่าตัวคิฮะซีรีส์40และซีรีส์48ที่ไทยจะได้รับมอบมาถึงยังท่าเรือไทยเร็วๆนี้เช่นกันก็จำนวน20คันที่ไทยจะได้รับนี้คงอีกไม่กี่อึดใจก็คงจะมาถึงท่าเรือนะครับ ถ้าพูดถึงซีรีส์ตัว500 kiha183ตัวนี้ที่กัมพูชาได้ซื้อต่อญี่ปุ่นมาก็เป็นตัวที่ผลิตในระหว่างปี 1986 ถึง 991 เป็นตัวคิฮะ183 ซีรีส์500 รุ่นสุดท้ายที่ผลิตในยุค JNR ส่วนที่ไทยได้มาเมื่อปี 2022 ก็คือเป็นตัวรุ่นแรกคิฮะ183 ซีรีส์แรกผลิตในปี 1981 นั่นเองครับและตัวที่จะมาถึงล่าสุดนี้นะครับก็เป็นตัวคิฮะ40 และซีรีส์48 เป็นรถไฟประเภทดีเซลเปิดตัวโดยการรถไฟแห่งชาติญี่ปุ่นในปีค.ศ. 1977 ซีรีส์ 40 และ 48 นี้ให้บริการในเขตชานเมืองและชนบทในญี่ปุ่นจนถึงปี 2017 จึงสิ้นสุดการให้บริการ รถไฟคิฮะของกัมพูชา 183 ซีรีส์ 500 นี้นะครับกัมพูชาก็มีแผนที่จะเปิดให้บริการ ใน 2 เส้นทางคือเส้นทางพนมเปญและสีหนุวิลและอีกหนึ่งเส้นทางก็คือพนมเปญปอยเปตตามแผนนั้นเร็วสุดก็จะมีการเปิดให้เดินรถในเดือนมิถุนายนปี 67 นี้นั่นเองครับ โดยตอนนี้การรถไฟของกัมพูชาได้ปิดปรับปรุงสถานีกลางพนมเปญเพื่อรองรับรถไฟคิฮะ183 ซีรีส์ 500 และเตรียมสถานที่พิธีต้อนรับ รถเพลิงอย่างอลังการเลยทีเดียวซึ่งทางกัมพูชาเขาจะเรียกรถไฟว่ารถเพลิงนะครับโดยตามแผนโครงการเมื่อรถไฟมาถึงยังพนมเปญการรถไฟกัมพูชาก็มีแผนไว้ดังนี้ 1. จะมีการปรับฐานล้อรางจากรางเดิมของรถไฟญี่ปุ่นอยู่ที่ขนาด1เมตร 067 เซนติเมตรนะครับก็จะปรับให้มีขนาด1เมตรตามมาตรฐานของกัมพูชาก็เป็นมาตรฐานเดียวกับประเทศไทยนะครับและ 2 รถไฟคิฮะ183 ซีรีส์500 ของกัมพูชานี้จะใช้ประจำในรูปแบบรับส่งผู้โดยสารชานเมืองซึ่งจะทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ 3 จะปรับปรุงห้องน้ำคันกลางซึ่งหัวรถจากห้องคนขับจะไม่มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำจะมีอยู่ที่คันกลางต่อขบวนจึงจะต้องปรับปรุงให้สมบูรณ์และใช้งานได้นั่นเองครับและส่วนข่าวที่ว่าทางกัมพูชาได้ติดต่อกับบริษัทเอกชนของไทยให้ไปช่วยซ่อมปรับปรุงบูรณะฐานล้อรถจักรและภายในห้องโดยสารทั้งระบบปรับอากาศและระบบปั่นไฟเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามข่าวอีกทีนึงนะครับแต่เบื้องต้นก็มีเปรยๆบ้างแล้วครับว่าบริษัทเอกชนไทยจะเป็นผู้ซ่อมบำรุงให้ทั้งหมด แต่ก็ยังไม่ฟันธง 100% เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ยังจะต้องตกลงและประเมินราคากันครับแล้วก็เดี๋ยวแอดก็จะติดตามความคืบหน้าแล้วก็จะแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลข่าวอัปเดตกันและหลังจากเมื่อวานที่รถไฟมาถึงท่าเรือของกัมพูชาก็มีหลายเพจอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการรถไฟของกัมพูชาและแอดก็ได้ไปเจอคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาหลายๆท่านนะครับก็มีบางท่านที่พูดแซะถึงไทยด้วยแต่แอดก็จะเอามาฝากกันให้พอหอมปากหอมคอกันเท่านั้นพอนะครับ โดยคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาท่านแรกท่านนี้เขาได้บอกไว้ว่า รถไฟชุดนี้ผลิตในปีค.ศ. 1979 ก็ไม่ถือว่าเก่าเกินไปรถยนต์ญี่ปุ่นเก่ากว่านี้อีกประเทศกัมพูชายังใช้ได้เลยตราบใดที่มีอะไรก็ไม่มีอะไรยากเกินไปนั่นเอง ครับฟังความคิดเห็นคอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อไปเลยนะครับท่านนี้เขาบอกไว้ว่า นี่คือรถไฟจากบริษัทเอกชนของประเทศญี่ปุ่น ก็ไม่ได้ถือว่าเก่าหรือใหม่เกินไป ตราบใดที่เรายังมีการให้บริการระยะยาวเพื่อนำเงินเข้าประเทศ ไม่แปลกใจที่ปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษของเรานั้น ไม่ต้องการที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเกินไป เพื่อซื้อรถจักรเหล่านี้ จะคำนึงนึกถึงผู้คนก่อน และพวกเราควรให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อให้ประเทศได้พัฒนาต่อไปได้นั่นเอง ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อไปเลยนะครับ ท่านนี้เขาบอกไว้ว่า คนไทยคุยโอ้อวดกันว่ารถไฟที่ได้มาฟรีจากประเทศญี่ปุ่น ไม่เหมือนกับของกัมพูชาจะต้องซื้อมือสองอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะพวกเราชาวเขมรติดตามข่าวของไทยเยอะก็เลยทราบข้อมูล เลยรู้ว่าพวกคนไทยจ้องจะอิจฉาและเยาะเย้ยพวกเราชาวเขมร คนไทยพวกนี้ชอบดูถูกพวกเราจริงๆ ครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางส่วนที่แอดได้คัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟคิฮะ183 ซีรีส์500 ของกัมพูชา ที่แอดได้นำมาเสนอมาก็เป็นการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมที่แอดจะทำคลิปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลอย่างถูกต้องสมบูรณ์นั่นเอง หลังจากนี้พวกเราก็จะติดตามการพัฒนาของประเทศกัมพูชา ว่าพวกเขาจะเติบโตก้าวกระโดดดังที่พวกเขาได้ตั้งเป้าหมายไว้ใน 10 ปีข้างหน้านี้ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถไฟคิฮะ183 ในการพัฒนาของประเทศกัมพูชา ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ และผม FlukeKee_TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ